สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ให้เลยใช่ไหมคะ
ในโอกาสคริสต์มาสและปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
ให้เลยค่ะ เป็นของขวัญค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับลูกสาวคนใหม่นะลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้แม่ให้หนู ให้เลยใช่ไหมคะ
ในโอกาสคริสต์มาสและปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
ให้เลยค่ะ เป็นของขวัญค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับลูกสาวคนใหม่นะลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ
เย
รู้ใส่ที่ดิวเลยลูก
้ โอ้ย
รู้ใส่ที่ข้อมือดิว
เวียนหัว บนรถเนี่ย
โอเคโอเคค่ะ
ใส่เลยลูกใส่ตอนนี้
โอเคค่ะ
แม่จะได้ดีใจที่ลูกได้ใส่
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบพระคุณค่ะป๋ากับแม่ แม่และป๋า
เอ้ย มือไหวไหมเนี่ย ไม่พอดี
แม่กับป๊าก็ไม่มีอะไรให้นอกจาก
โอ้โหเยอะ
เย้
ให้ทอง 1 บาท
เลยค่ะ ให้เยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังหล่น แบ่งให้ลดครึ่งหนึ่งก็ได้
ให้หันให้ลดบาทหนึ่งครึ่งบาท
เดี๋ยวก่อนรถ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้แม่ให้หนู ให้เลยใช่ไหมคะ
ในโอกาสคริสต์มาสและปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
ให้เลยค่ะ เป็นของขวัญค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับลูกสาวคนใหม่นะลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ
เย
รู้ใส่ที่ดิวเลยลูก
้ โอ้ย
รู้ใส่ที่ข้อมือดิว
เวียนหัว บนรถเนี่ย
โอเคโอเคค่ะ
ใส่เลยลูกใส่ตอนนี้
โอเคค่ะ
แม่จะได้ดีใจที่ลูกได้ใส่
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบพระคุณค่ะป๋ากับแม่ แม่และป๋า
เอ้ย มือไหวไหมเนี่ย ไม่พอดี
แม่กับป๊าก็ไม่มีอะไรให้นอกจาก
โอ้โหเยอะ
เย้
ให้ทอง 1 บาท
เลยค่ะ ให้เยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังหล่น แบ่งให้ลดครึ่งหนึ่งก็ได้
ให้หันให้ลดบาทหนึ่งครึ่งบาท
เดี๋ยวก่อนรถ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้แม่ให้หนู ให้เลยใช่ไหมคะ
ในโอกาสคริสต์มาสและปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
ให้เลยค่ะ เป็นของขวัญค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับลูกสาวคนใหม่นะลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ
เย
รู้ใส่ที่ดิวเลยลูก
้ โอ้ย
รู้ใส่ที่ข้อมือดิว
เวียนหัว บนรถเนี่ย
โอเคโอเคค่ะ
ใส่เลยลูกใส่ตอนนี้
โอเคค่ะ
แม่จะได้ดีใจที่ลูกได้ใส่
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบพระคุณค่ะป๋ากับแม่ แม่และป๋า
เอ้ย มือไหวไหมเนี่ย ไม่พอดี
แม่กับป๊าก็ไม่มีอะไรให้นอกจาก
โอ้โหเยอะ
เย้
ให้ทอง 1 บาท
เลยค่ะ ให้เยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังหล่น แบ่งให้ลดครึ่งหนึ่งก็ได้
ให้หันให้ลดบาทหนึ่งครึ่งบาท
เดี๋ยวก่อนรถ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ